บุ้งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าบุ้งจะอารมณ์ดีพอที่จะยืนอยู่ข้างนอกและยังทำงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าวันหนึ่งตะวันและมันตายขึ้นมาจริงๆจะได้เห็นดีกันว่ากูทำอะไรได้บ้าง เขาทั้งสองคนกำลังเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้ได้ซึ่งสิทธิเสรีภาพของเพื่อนๆ
พี่บุ้งพูดไว้ว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆเขามาจริง และครั้งนี้เขาต้องจากไปจริงๆ
ส่วนใบปอเนี่ยคือทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเขาเป็นเหมือนน้องสาวเป็นเหมือนครอบครัว เราผ่าน ความเป็นความตายด้วยกันมาแล้ว ฉะนั้น ระหว่างบุ้งกับใบปอเนี่ยแค่มองตากันเราก็รู้แหละว่าการต่อสู้มันจะเป็นยังไงต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะยืนอยู่เคียงข้างกัน